อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมโดดร่วมวงไล่ล่าตัวฟิลิเป้คูตินโญ่อดีตมิดฟิลด์ของหงแดงลิเวอร์พูลกับเชลซี สเปอร์และแมนยูแล้ว หลังมีการสอบถามราคาค่าตัวกับบาร์เซโลนาจากการรายงานของเมโทรสื่อกีฬาชื่อดังต่างประเทศ คูตินโญ่ดาวเตะชาวบราซิเลียนที่ปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้หลังไม่สามารถสอดแทรกเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของบาร์เซโลนาได้ตกเป็นข่าวว่าเจ้าตัวอาจย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังมีหลายทีมให้ความสนใจในตัวอดีตแข้งคนเก่งของลิเวอร์พูลโดยมีสามยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่จับตาดูนักเตะอย่างใกล้ชิด นอกจากทีมที่กล่าวมาแล้วนั้นอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจจะดึงตัวกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด รายนี้มาร่วมทีมตามการรายงานของสื่อต่างประเทศระบุว่าไอ้ปืนใหญ่ได้สอบถามถึงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวของฟิลิเป้คูตินโญ่ ซึ่งมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมรู้ว่าจะต้องเจอกับคู่แข่งที่หมายหัวสตาร์บราซิเลียนไว้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเชลซี สเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คูตินโญ่ทำผลงานได้ดีกับเสือใต้ซึ่งคาร์ลไฮนซ์ ลูเมนิเก้ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งออกมาบอกเมื่อเดือนที่แล้วว่า เรายังเป็นทีมแรกที่มีโอกาสเซ็นสัญญากับเขามาร่วมทีมแบบถาวรแต่ทำไมมันจะยังไม่เกิดขึ้นน่ะเหรอนี่เป็นคำถามที่ยากมากๆผมแค่คิดว่าเขาทำได้ดีแค่บางเกมและคนอื่นๆก็ประทับใจเขาแค่เล็กน้อยเท่านั้นผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ลูเมนิเก้กล่าวกับสื่อเยอรมัน ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ว่าเจ้าบุญทุ่มพร้อมที่จะปล่อยดาวยิงทีมชาติบราซิลออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการระดมทุนพาเนย์มาร์กลับมาที่คัมป์นูอีกครั้ง มีการเปิดเผยออกมาว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกำลังเตรียมแผนการเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้ที่เคยยิงประตูชัยให้ทีมเอาชนะยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า คอร์ทออฟไซด์เว็บไซต์ข่าวฟุตบอลชื่อดังรายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของแมทธิวลองสตาฟมิดฟิลด์อนาคตไกลของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังคู่แข่งร่วมลีกหลังจากที่ดาวเตะวัย ยี่สิบ รายนี้ได้รับโอกาสจากสตีฟบูธให้ลงสนามบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งกองกลางชาวอังกฤษรายนี้เองก็สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจหนึ่งในนั้นคือการยิงประตูให้ทีมเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน อย่างไรก็ตามลองสตาฟเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนั่นหมายความว่าเจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้โดยไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้โดยรายงานยังระบุอีกว่านอกเหนือจากไอ้ปืนใหญ่แล้วยังมีหลายสโมสรทั่วยุโรปที่อยากได้ตัวกองกลางชาวอังกฤษรายนี้ไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตัน เวสต์แฮม ดอร์ทมุนด์ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คลับบรูซและอินเตอร์มิลาน อาร์เซน่อลประกาศยกเลิกหมายรวมพลซ้อมในวันอังคารนี้แล้วพร้อมระบุว่าอยากให้นักเตะอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัย เดิมทีนักเตะไอ้ปืนใหญ่มีกำหนดกลับมาซ้อมในวันอังคารนี้หลังจากกักตัวครบ สิบสี่ วันนับตั้งแต่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดเดอะกันเนอร์ตัดสินใจยกเลิกแผนการซ้อมของทีมแล้วเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังน่าเป็นห่วง นักเตะชุดใหญ่ของเรามีกำหนดกลับมาซ้อมในวันอังคารนี้หลังจากกักตัวครบ สิบสี่ วันนับตั้งแต่มิเกลอาร์เตต้ามีผลตรวจเชื้อไวรัสเป็นบวก แถลงการของอาร์เซน่อลระบุ แต่จากสถานการณ์ในปัจจุบันเรามองว่ามันไม่เหมาะสมและไร้ความรับผิดชอบที่จะเรียกนักเตะกลับมาในเวลานี้ดังนั้นนักเตะชุดใหญ่ทีมหญิงและทีมเยาวชนจะยังอยู่ที่บ้านทั้งหมด จงอยู่บ้านและรักษาชีวิตเอาไว้ อาร์เซน่อลออกมายืนยันแล้วว่านักเตะจะไม่กลับมาซ้อมแม้ว่ามิเกลอาร์เตต้าจะฟื้นจากไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็ตาม ก่อนหน้านี้ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซน่อลมีกำหนดจะกลับมาซ้อมในวันอังคาร หลังจากกักตัวที่บ้านหลังจากอาร์เตต้าถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดสโมสรออกมาแถลงว่ามันคงไม่ใช่เรื่องเหมาะสมและขาดความรับผิดชอบหากจะขอให้นักเตะกลับมาซ้อมขณะที่รัฐบาลเรียกร้องให้ทุกคนอยู่บ้านจากแถลงการล่าสุดระบุว่า ทีมชุดใหญ่ของเรามีกำหนดที่จะกลับมาซ้อมในวันอังคารหลังจากกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนับตั้งแต่ที่อาร์เตต้าถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์ในปัจจุบันเรามีความชัดเจนว่าคงเป็นเรื่องไม่เหมาะสมและขาดความรับผิดชอบหากจะให้นักเตะกลับมาในเวลานี้ นักเตะทีมชุดใหญ่ทีมหญิงและนักเตะเยาวชนทั้งหมดจะอยู่ที่บ้านของตัวเองเพื่อรักษาชีวิต นอกจากนี้สโมสรอาร์เซน่อลยังออกมายืนยันด้วยว่าจะจ่ายค่าจ้างเต็มจำนวนให้กับพนักงานชั่วคราว วีไนเวนกาเตสฮัมผู้บริหารของอาร์เซน่อลกล่าวว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับทุกคนแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพนักงานชั่วคราวของเราซึ่งสโมสรมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยบรรเทาความไม่แน่นอนด้านการเงินแม้ในช่วงฟุตบอลจะเป็นการหยุดพักการแข่งไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ก็ตาม โดยมุนโดเดปอร์ติโวสื่อดังประจำแคว้นกาตาลันก็รายงานว่า ปีแอร์เอเมริก โอบาเมยองจะเป็นแผน บี สำหรับบาร์เซโลนาหากพลาดการคว้าตัวเลาตาโร มาร์ติเนสกองหน้าตัวเก่งของอินเตอร์มิลาน การที่โอบาเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวกับต้นสังกัดอาร์เซน่อลทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปทั้งอินเตอร์มิลาน ปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างสนใจที่จะคว้าตัวดาวยิงรายนี้ไปเสริมทัพในแดนหน้า อาร์เซน่อลสโมสรดังจากอังกฤษปักป้ายราคาค่าตัวของเฮริก มาคิตยาน เพลย์เมเกอร์ของทีมเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรสำหรับทีมที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทีม สตาร์วัย สามสิบเอ็ด ปีถูกปล่อยให้โรม่ายืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้ซึ่งในภาพรวมผลงานก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่แต่ปัญหาอยู่ที่อาการบาดเจ็บที่เล่นงานจนไม่ได้ลงสนามอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นักแต่ก็ทำไป หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จาก ยี่สิบ เกม คอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังอิตาลีเผยว่าไอ้ปืนใหญ่ตั้งค่าหัวของมาคิทยานไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหากทีมหมาป่าต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามปัญหาอยู่ที่ค่าเหนื่อยระดับ เจ็ด ล้านยูโรต่อปีที่ทีมดังจากกรุงโรมมองว่ามันมากเกินไปซึ่งหากต่อรองกันไม่ได้แข้งทีมชาติอาร์เมเนียคงจะต้องกลับไปอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมตามเดิม คริส สมอลลิงแนวรับของ อาร์ เอส โรม่าแสดงความจำนงย้ายร่วมทัพโรม่าแบบถาวรหลังย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดมาอยู่กับโรม่าด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล สำนักข่าวชื่อดังอิตาลีรายงานว่าคริส สมอลลิงต้องการย้ายซบโรม่าแบบถาวรและพร้อมยินดีลดค่าเหนื่อยลงในการมาค้าแข้งในอังกฤษถาวรพร้อมยินดีลดค่าเหนื่อยลงในการมาค้าแข้งในอิตาลีถาวร ขณะที่โรม่าก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการซื้อขาด แต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงตั้งค่าหัวเอาไว้สูงถึง สามสิบห้า ล้านยูโรโดยมีอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย สามสิบ รายนี้อยู่อีกด้วย ผู้บริหารทีมพรีเมียร์ลีกชี้ตลาดซัมเมอร์จะซบเซาด้วยผลพวงจากโควิด สิบเก้า ผู้บริหารของสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกได้แสดงความเห็นว่าตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะซบเซาเนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า สถานการณ์แต่ละสโมสรในเวลานี้ ไม่เอื้อให้แต่ละทีมสามารถตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวนักเตะใหม่ได้ ผู้บริหารไม่เปิดเผยตัวตนกับทางเดลิมิเรอร์ ผมสามารถบอกได้เลยว่าแต่ละทีมได้เริ่มต้นหารือกันถึงท่าทีในการเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แล้วแต่การที่จะต้องจ่ายเงินมูลค่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในขณะที่ทั่วโลกกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัส ดูจะสร้างปัญหาให้มากกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากแต่ละทีมกลับมาทำงานกันอีกครั้งนั่นทุกคนสามารถคาดเดาได้แต่คุณมั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากกว่าที่เคย ประเด็นค่าเหนื่อยของนักฟุตบอลก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องทบทวนกันอีกครั้งในกรณีที่ลีกจะต้องหยุดทำการแข่งขัน